นี่คือ ห้า วิธีปรับตัวยังไงให้คุณอยู่รอดแม้ในหลังยุคโควิดครับ ตอนนี้ถึงแม้จำนวนยอดของผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงแต่เราก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ มันจะมีระลอก สอง ระลอก สาม เกิดขึ้นได้ และนี่คือ ห้า วิธีการปรับตัวของคุณครับ ข้อที่หนึ่งครับนี่สำคัญมากเลยนะครับ อย่าเปลี่ยนเป้าแต่ให้คุณเปลี่ยนวิธีการครับ ตอนนี้จะมีหลาย ๆ คนพยายามเชียร์คุณเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า แต่ถ้าถามคำแนะนำของผมคืออย่าเปลี่ยนเป้า แต่ให้คุณเปลี่ยนวิธีการไปถึงเป้านั้นครับ ลองดูสิครับ คุณอาจจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะต้องเปลี่ยนวิธีการขายใหม่ๆ อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการขาย เปลี่ยนแพลตฟอร์มการขายครับ ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งครับ ขายอาหารทะเล เมื่อก่อนเนี่ยส่งร้านอาหาร แต่ตอนช่วงโควิดเนี่ยร้านอาหารปิดฮะ แล้วทำยังไงครับ เขาควรจะต้องลดเป้าหรือเปล่า เขาไม่ลดเป้าครับ แต่เขาเปลี่ยนมาไลฟ์ขาย เปลี่ยนมาขายออนไลน์ เปลี่ยนมาส่งตรงถึงผู้บริโภคครับ นี่ทำให้อะไรครับ ทำให้ยอดเขายังคงอยู่ได้ เป้าเขายังเป็นจริงได้ เพียงแต่วิธีการอาจจะเปลี่ยนไป และตอนนี้ร้านอาหารเริ่มเปิดกลับมาแล้ว เท่ากับว่าเขาได้สองขาเลยครับ เขาได้ขาทั้งที่เป็นร้านอาหาร แล้วเขายังได้ขาลูกค้าใหม่อีกครับ เห็นไหมฮะ เขา double ขึ้นไปได้อีก ดังนั้นอย่าเปลี่ยนเป้า แต่จงเปลี่ยนวิธีการที่จะไปถึงเป้า และข้อที่สองครับ คำแนะนำที่สองคือให้ digitalize นะ digitalize แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทำทุกอย่างให้เป็นดิจิตอล ทำทุกอย่างให้เป็นออนไลน์ครับ อะไรที่มันเป็นออฟไลน์ค่าใช้จ่ายมันสูงกว่า ก็ตัดทิ้งครับ อะไรที่มันเปลี่ยนเป็นออนไลน์ได้ ไม่จำเป็นต้องไปพบ ก็ไม่ต้องไปพบครับ ใช้ Zoom call ไปครับ ใช้ Line โทรไปครับ อะไรที่มันจำเป็นต้องไปหน้าร้านต้องเป็นเสียค่าใช้จ่าย ก็เปลี่ยนมาเป็นขายแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ ซึ่งตอนนี้หลายหลายธุรกิจก็เปลี่ยนมาเป็น digitalize เพราะ digitalize มันต้นทุนต่ำกว่า สาม ครับ อย่าเก็บไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว หลายธุรกิจนะฮะที่ รายได้หลักมาจากนักท่องเที่ยวพอนักท่องเที่ยวหายปุ๊บตูม จบครับ ดังนั้นคุณต้องมีหลาย ๆ ซอสครับ คุณอาจจะมีถ้าคุณเป็นโรงแรมส่วนหนึ่งรับนักท่องเที่ยวครับ มีอีกส่วนหนึ่งมีเซลล์เนี่ยไปวิ่งงานสัมมนา อีกส่วนหนึ่งสำหรับกลุ่มลูกค้าคนไทย อีกส่วนหนึ่งมีจัดกิจกรรมนักกิจจัดกิจกรรมตรงนี้ มีการโปรโมทผ่านออนไลน์ด้วย นี่คือคุณมีหลาย ๆ channel ครับ เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังว่าธุรกิจ อาหารทะเลมีทั้งขายให้กับ ร้านอาหาร มีทั้งขายให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับ ต่อไปอาจจะขายให้กับคนที่มาพักในละแวกนั้นก็ได้ และ ข้อที่สี่ครับคือคุณต้องหากลุ่มที่เรียกว่าลูกค้าประจำครับ เพราะอะไรครับลูกค้าประจำเนี่ยหรือว่าลูกค้าที่มีความ trust มีความศรัทธาตัวสินค้าคุณแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขายังชอบคุณอยู่ครับ และกลุ่มคนเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความ trust อยู่แล้วนั่นเขาซื้อง่าย กลุ่มคนนี้เหมือนเป็นเรียกว่า เป็นปลาในบ่อครับ คุณสามารถจะตกกินเมื่อไหร่ก็ได้ นี่คือกลุ่มคนที่ trust ในตัวสินค้าของคุณ คุณต้องสร้างสร้างฐานแฟนกลุ่มคนเหล่านี้ครับ และ คำแนะนำที่ห้าก็คือ ให้คุณพยายามลดค่าใช้จ่าย ดูกระแสเงินสดนะครับดู cash flow ของคุณว่าอะไรที่มันสามารถลดต้นทุนไหนที่มันสามารถลดได้ คุณก็ลดครับ ตอนนี้ไปเปิดร้านเนี่ยโหค่าเช่านู่นนี่นั่นมันเยอะ เปลี่ยนเป็นออนไลน์ไหมครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นร้านอาหารเนี่ยถ้าค่าเช่ามันเยอะเปลี่ยนเป็น Delivery แทนไหมครับเนี่ยลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ครับลดลงมาครับ ซึ่ง การลงทุนใหม่ๆ ช่วงนี้อาจจะชะลอไปก่อนหรืออาจจะต้องลงทุนอย่างชาญฉลาดมากขึ้น ลงทุนโดยใช้เทคนิคใช้ความรู้มากขึ้นเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายลงครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจในทุกวันจะมีเทคนิคการทำธุรกิจการปิดการขายต่างๆในส่งตรงถึงคุณทุกวันครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่แล้วส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ